โค้ชซิโก้ เกียรติศักดิ์เล่าถึงวินาทีชีวิตที่อังกฤษของน้องดอม นาทีชีวิตที่อังกฤษ ทนไม่ไหวหลั่งน้ำตาทันทีเมื่อเห็นหน้า โค้ชซิโก้ เกียรติศักดิ์เล่าถึงวินาทีที่อังกฤษของน้องดอม 15 กุมภาพันธ์ 2566 ภายหลังที่ได้มีการเปิดเผยว่าน้องดอมดวงเพชรพรหมเทพ 1 ใน 13 คน อดีตนักเตะทีมหมูป่า อะคาเดมี่ที่ติดในถ้ำหลวงขุนนางนอน อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เมื่อกลางปี 2561 ได้จากไปแล้วเพราะอุบัติเหตุที่ประเทศอังกฤษเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ล่าสุดทางโค้ชซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ทางออนไลน์กับสื่อมวลชนถึงเหตุการณ์นี้ โดยเริ่มต้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งอยู่ในช่วงวันหยุดของหอพักโดยน้องดอมไม่ได้ออกจากหอไปพักผ่อนที่ไหน คุณครูเข้าไปตรวจสอบพบว่านอนหมดสติอยู่ในห้องน้ำก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดในเวลาต่อมา แพทย์รายงานเมื่อวานนี้ว่าอาการไม่สู้ดีและหายใจเริ่มอ่อนลง และไม่ตอบสนองในเวลาต่อมาก่อนจะจากไปอย่างสงบ โดยยังเปิดเผยว่าตอนนี้ทุกอย่างอยู่ภายใต้การดูแลของสถานกงสุลไทยในกรุงลอนดอน และคาดว่าศพจะกลับถึงเมืองไทยในเร็วๆนี้ โดยในระหว่างการสัมภาษณ์ คุณแม่ของน้องได้เข้ามาร่วมฟังและสัมภาษณ์ในโปรแกรมซูม ซึ่งเมื่อแม่ของน้องทักถามเรื่องของน้องกับโค้ชซิโก้ เจ้าตัวถึงกับหลั่งน้ำตาออกหน้าจอพร้อมทั้งยืนยันว่าจะประสานกับทุกฝ่ายช่วยเหลือครอบครัวอย่างเต็มที่ ทั้งการหาวัดไทยเพื่อไปเชิญดวงวิญญาณกลับสู่ประเทศไทย พร้อมจะประสานกับทุกฝ่ายดูแลในทุกๆเรื่องที่ครอบครัวต้องการอย่างดีที่สุด ขณะนี้ผมก็ยังตกใจและช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้น คิดถึงความรู้สึกของพ่อแม่น้อง อยากให้เป็นนักบอลทีมชาติ อยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติจนถึงขณะนี้เสียงของน้องยังก้องอยู่ในหูของผมอยู่เลย ซิโก้กล่าวทั้งน้ำตา ด้านนายบรรพตและนางธนพรพรหมเทพ พ่อและแม่ของน้องดอม ซึ่งได้เข้ามาร่วมแถลงการผ่านซูมอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายได้พูดกับซิโก้ว่า อยากรู้ว่าร่างของน้องที่อยู่ทางโน้น พี่โก้จะพอช่วยให้ทางวัดที่โน้นประกอบพิธีทางศาสนาได้หรือไม่ จะประสานให้เราจะเอาร่างของน้องกลับมาได้ไหม ครูโค้ชจะประสานให้นำร่างน้องกลับมาได้ไหม ฝากครูโค้ชนำร่างน้องกลับมาด้วย ที่บ้านห่วงว่าน้องยังกังวลว่าดวงวิญญาณน้องจะหลงทางไปไหน